เงินดิจิทัลใหม่ล่าสุดใครได้บ้างลงทะเบียนวันไหนถึงวันไหนไม่มีมือถือลงทะเบียนวันไหนซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้รายละเอียดคลิปนี้ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน เงินดิจิทัลล่าสุดสำหรับใครที่ได้เงินสำหรับในส่วนของตรงนี้บ้าง ก็คือต้องผ่านตามเงื่อนไขที่ผมได้จัดทำคลิปเอาไว้ครับในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบ เร็วๆนะแบบสรุปให้ฟัง ว่าใครได้บ้างแต่เดี๋ยวจะไล่ ตอบไปแต่ละส่วนตรงนี้เลยนะครับเริ่มจากใครได้บ้างก่อนเลย ใครได้บ้างก็คือคุณต้องผ่านตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ เงื่อนไขแรกครับต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เงื่อนไขที่สองต้องมีสัญชาติไทยเงื่อนไขที่สามมีอายุสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ปิดรับลงทะเบียนคือวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดก็คืออายุสิบหกปีขึ้นไปสิบหกปีเต็มพอดี ก็ยังสามารถได้นะครับในวันที่สิบห้ากันยายนหกเจ็ดเนี่ย ต่อไปข้อสี่ครับเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษีสองห้าหกโดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลเจ็ดวันก่อนเปิดการลงทะเบียน ต่อไปครับ อ่าสี่แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือข้อที่ห้านะครับ ห้าคือแบบนึงห้าค่อนข้างยาว ห้าคือไม่เป็น ผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกินกว่า ห้าแสน บาทพูดง่ายๆคือเงินฝากในบัญชีธนาคารของคุณทุกบัญชีรวมกัน ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยจะตรวจสอบบัญชีเนี่ยจะเป็นรูปแบบของเงินฝากหกประเภทครับเป็นเงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำ บัตรเงินฝากใบรับเงินฝากและผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันทั้งนี้หมายถึงในรูปเงินบาทเท่านั้นและไม่รวมเงินฝากในบัญชีร่วมโดยกำหนดวันตรวจสอบสิทธิ์ก็คือ สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ก็ให้คุณเปิดสมุดบัญชีของคุณครับแล้วดูวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดวันนั้นเนี่ยคุณมีเงินทุกบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน หรือเปล่าถ้าเกินก็จะไม่ผ่านนั่นเองครับโอเค ต่อไปข้อที่หก ก็คือไม่เป็นผู้ที่อยู่ต้องโทษในจำคุกเรือนจำก็คือไม่เคยอยู่ในเรือนจำนั่นเอง เจ็ดครับไม่เป็นผู้ที่ถูก ระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการและโครงการอื่นของรัฐ นะก็คือตรงนี้สำคัญ หลายท่านที่เคยใช้โครงการคนละครึ่งหรือโครงการเราชนะโครงการที่ผ่านมาคุณเคยใช้แล้วแต่คุณเคยถูกยกเลิก เมื่อคุณถูกยกเลิกแล้วก็ริบเงินคืนนะครับในส่วนของโครงการรัฐ จะทำให้มีผลต่อโครงการเงินดิจิทัลด้วยเมื่อคุณ คือคุณจะสมมุติคุณลงทะเบียนไปก็จะไม่ผ่านหรือถ้า มันก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้นะครับเพราะว่าพอตรวจสอบมาแล้วก็ค้นพบว่าคุณเคยทำผิดกฎอาจจะเคยแลกเงินสดของโครงการคนละครึ่งหรือโครงการอื่นๆที่เขาให้มานะครับ เราเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยไปแลกเงินสดไม่ได้ไปเที่ยวจริงๆอะไรอย่างนี้ครับตกลงกับที่เที่ยว ว่าจะไปเที่ยวแต่ว่าเบิกเป็นเงินสดแบ่งกันอย่างเงี้ยนี่คือการทำผิดครับแล้วก็แปดครับไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการและโครงการอื่นของรัฐจะคล้ายๆกับข้อเจ็ดเลย ก็คือหากคุณฝ่าฝืนมาตรการอื่นของภาครัฐเนี่ย คุณต้องต้องโดนอยู่แล้ว ซึ่ง ก็จะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการรัฐอื่นๆในอนาคตรวมถึงจะไม่ได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทด้วยนั่นเองครับ โอเค ต่อไป อันนี้คืออันแรกใครได้บ้าง ตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาคือ ลงทะเบียนวันไหนถึงวันไหน กำหนดการก็คือ อันนี้คือกลุ่มของที่มีสมาร์ทโฟนนะครับลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปผ่านแอปทางรัฐของคนที่มีสมาร์ทโฟน โดยการลงทะเบียนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไป ไล่กันไปครับจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ด นะครับ อันนี้ก็คือระยะเวลาการลงทะเบียน โดย ทุกคนในประเทศไทยสามารถลงทะเบียนได้ ไม่จำกัดจำนวนครับแต่คาดว่าจะมีคนที่เข้าร่วมเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านคน จากที่รัฐเขาคำนวณสิทธิ์มาครับว่าใครได้ใครไม่ได้ นะอันนี้ก็คือ ตรงนี้ครับ ลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปครับ ก็หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดนั่นเอง แนะนำว่าข้อสำคัญตรงนี้คือห้ามเลยนะ ถ้าคุณไปลงทะเบียนสิบหกกันยาอันนี้คือเลยละก็จะพลาดโอกาสตรงนี้ได้ครับอ่านี่ก็คือข้อที่ ในส่วนตรงนี้ต่อไปในส่วนคำถามที่ว่าลงทะเบียนวันไหนถึงวันไหนก็คือหนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ด และต่อไปไม่มีมือถือลงทะเบียนวันไหน อ่า ก็ตรงนี้ครับสำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนมือถือเนี่ย ก็จะลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ด ถึงสิบห้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ซึ่งจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติสถานะบุคคลตามทะเบียนบ้านโดยสามารถใช้จ่ายโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชน แต่มีข้อจำกัดครับที่มากกว่าในการใช้เช่น จะต้องใช้กับร้านค้าที่เปิดบริการสมาร์ทโฟน ในขณะที่มีการแลกเปลี่ยนเท่านั้น เพราะต้องมีการยืนยันสถานที่ และซื้อขายแบบซึ่งหน้าก็คือต้องเจอหน้า และ ทุกครั้งเนี่ยที่มีการซื้อขายจะต้องมีการบันทึกภาพของผู้ที่นำบัตรประชาชนไปใช้เพื่อตรวจสอบว่าเป็นเจ้าของบัตรจริงๆครับ ขั้นตอนจะค่อนข้างยุ่งยากบัตรประชาชน แต่ถ้าเกิดไม่มีสมาร์ทโฟนจริง มันก็ต้องทำครับ ยุ่งยากแต่ได้เงิน ก็คุ้มที่จะเรียนรู้ครับ พอเรียนรู้แล้วคุณทำครั้งแรก พอเป็นปุ๊บคล่องแล้วครั้งต่อไปก็ง่ายครับ อ่า และอันนี้แถมในกลุ่มของร้านค้าไปด้วยลงทะเบียนร้านค้าเนี่ยก็คือเริ่ม หนึ่ง ตุลา สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งรายละเอียดจะมีนำเสนออีกครั้งนะครับ ในตรงนี้ หลักๆหัวใจก็คือ ในสองกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟนครับ อ่า อันนี้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับตรงนี้ ทีนี้คำถามที่ท่านสอบถามกันมาเยอะครับ อ่ะแล้วซื้ออะไรได้ ซื้ออะไรไม่ได้ การที่ซื้ออะไรได้ไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วซื้อเนี่ยมันซื้อได้เยอะมากๆนะครับ อ่ะ ก่อนจะไปเราพูดถึงว่าได้เงินเมื่อไหร่กันก่อนนะครับ ได้เงิน ก็คือในช่วงไตรมาสที่สี่ของปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่เข้าไปเพิ่มด้วย ได้เงิน เมื่อไหร่ ก็คือช่วงไตรมาสที่สี่ ไตรคำว่าไตรมาสก็คือสามเดือน ไตรมาสสี่ก็คือสามเดือนสุดท้ายของปี ก็จะเป็นช่วง อ่า ใช่ ไตรมาสที่สี่ก็คือ จะเป็นสามเดือนสุดท้ายของปี อ่า ตุลา ตุลาคม พฤศจินะครับ ผมเขียนย่อแล้วกัน ตอคอ พฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคม ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละ ไม่ได้ตุลาก็ได้พฤศจิกาก็ได้ธันวา นะ แล้วใช้จ่ายถึงเมื่อไหร่ อันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันต่อไปนะครับ เอาตรงนี้ก่อนให้รู้ว่าเงินเข้าเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวา สักเดือนหนึ่งนะครับ เดือนใดเดือนหนึ่ง ก็พอเข้าบุ๊กก็สามารถใช้ได้เลย อ่า ต่อไปเงื่อนไขการใช้จ่าย ประชาชนสามารถใช้จ่ายกับร้านค้า ขนาดเล็กและสะดวกซื้อเท่านั้นครับ ไม่สามารถใช้กับ ห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศ หรือระดับท้องถิ่น โดยจะต้องซื้อสินค้าในอำเภอตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน ครับ อันนี้คือการซื้อของ ร้านค้ากับร้านค้าเนี่ย อันนี้คือประชาชนนะครับ คุณต้องไปซื้ออย่างนั้น ส่วนร้านค้ากับร้านค้าตรงนี้ซื้อได้ทุกประเภท ไม่กำหนดใดๆเลย เพราะว่าบางทีซื้อวัตถุดิบ นะ ทีนี้ประเภทสินค้าที่ซื้อไม่ได้ เมื่อกี้ซื้อได้นะครับ ก็คือพูดไปแล้ว ก็คือในร้าน ที่เข้าร่วมโครงการได้หมดเลย ทีนี้ในร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย มันก็จะต้องไม่มีสิ่งเหล่านี้ขาย เพราะไม่งั้นเนี่ยคนก็จะแอบซื้อได้ เช่น สิ่งที่ซื้อไม่ได้ครับ ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล ลอตเตอรี่นั่นเอง หวยอ่ะ ซื้อไม่ได้ครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ เหล้าเบียร์สุราไม่ได้ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ บุหรี่อะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ยาเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือยาสูบนะผลิตภัณฑ์ยาสูบหมดอะไรที่เป็นยาสูบอะไม่ได้หมด กัญชากระท่อมผลิตภัณฑ์กัญชา และกระท่อมนะฮะก็คือบัตรกำนัลต่างๆบัตรเงินสดที่ไปซื้อสมมติว่าซื้อคอร์สนะครับทำความสวยงามทำฉีดผิวอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันคือการซื้อบัตรเงินสดนะครับบางทีมันซื้อบัตรเงินสดแล้วเอาไปใช้บริการก็ไม่ได้เพราะว่าห้ามใช้บริการทองคำเพชรพลอยไม่ได้ อัญมณีนะครับเครื่องประดับไม่ได้น้ำมันก็ไม่ได้น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาตินะฮะ ก๊าซอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้ ก็พวก เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็พวกตู้ซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้มันก็เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้มันนำเข้าหมดนะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะเป็นมือถือ เนี่ยไม่ได้ และเครื่องมือสื่อสารก็ไม่ได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ จะเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆเครื่องล้างจานอะไรพวกเนี้ยพวกนี้ก็ไม่ได้ และเครื่องมือสื่อสารที่ผมบอกทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์อาจปรับปรุงนะครับตรงนี้อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนนิดนึงแต่ณปัจจุบันเนี่ยให้รู้กันไว้ว่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้ นี่คือ ตรงนี้นะครับอ่าก็เพียงเท่านี้ครบละ จบ นะลงทะเบียนวันไหนถึงวันไหนก็ตอบไปแล้วใครได้บ้างบอกไปแล้วไม่มีมือถือลงทะเบียนวันไหนบอกไปแล้วได้เงินเมื่อไหร่ก็บอกไปแล้วซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้ อ่ะโอเคครับ ถ้าหากคุณมีข้อสงสัยในส่วนไหนก็พิมพ์มาสอบถามกันได้ แล้วก็แนะนำอยากให้ไปดู ว่าคุณได้ผ่านตามที่ผมบอกแต่ละข้อหรือเปล่าก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ